สวัสดีเจ้าทุกๆคน ไปวันนี้มากินปลาเผาเลยนะเจ้า น้ำจิ้มแซ่บๆวันนี้เผาสองตัวนะเจ้านี่ มีผักนึ่งตัวที่จริงผักนึ่งบนจะกินกันปลานึ่งเนาะแต่บ่ค่อยชอบกินปลานึ่งสักตัวใดชอบกินปลาเผามากกว่าเจ้าก็เลยนึ่งผักกับปลาเผาแล้วก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มถั่วนะเจ้าเข้มข้น อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด ผักก็จะประมาณนี้เจ้าวันนี้กินข้าวสวยนะเจ้าขนมเส้นก็มีแต่ว่าไม่อยากต้ม ไปกินด้วยกันเจ้าทุกๆคน สวัสดีเจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกีฬาคนเมืองเหนือนะเจ้ามา ปลาเผาวันนี้เบิ่นปลาเผานะเจ้า น้ำจิ้มถั่ว ผักสลัดอันนี้เป็นผักนึ่งเจ้า ผักนึ่งจริงจริงๆบ่กินกับปลานึ่งนะแต่เขาจะกินกับปลาเผา จะชอบปลาปลาเผามากกว่าปลานึ่ง หาจอนน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มแบบข้นๆ แซ่บขนาดเลย แซ่บน้ำจิ้มนะ มาขอลุยด้วยมือเลยล้างเรียบร้อยแล้ว ซื้อปลามาแต่ว่าสองตัว ดู มา ใส่ปลาเยอะๆ ข้าวสวย นึ่งเห็ดนางฟ้า นึ่งเละละไหมคะ แต่อร่อยอ่ะหวานมัน เป็นพันธุ์ที่ไม่ลูก ยาวๆอ่ะมันจะลูกอัน กลมๆนะลูกอันยาวๆลีๆอ่ะ ซื้อมาเป็นชิ้นไม่ได้ซื้อมาเป็นลูก ชิ้นหนึ่งกินหมดแค่นั้นก็พอละ กินกินกินหลายรอบก็บ่ไหวเหมือนกัน <laughs> กินชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนี่พอพอดี ใครที่มีไอ้ยังก็ เตาอบอ่ะ อบลมร้อนก็ได้เองก็ได้นะเอามาอบป่านี่ อร่อย ไม่ต้องเป็นการไปย่างเตาถ่าน ชอบกินมากเลยปลาเผานี่นะ ตอนที่อัน มีลูกคนคนแรกอะ ลูกคนโตเนาะ ตอนต้องลูกคนโตอะอืม ชอบกิน กินบ่อยอะไรของมันอะ แต่ก่อนมันมีเตาอบนะมันนึ่งเออมันใจต้มเอาเออใช่อะเผา เผายาก เจ็ดมืออะ ตอนต้องลูกอัน ลูกคนแรกเนาะ เขาก็ยังหัวกันต้องไปได้อะ ใครเป็นเหมือนกันก็หัว ต้องประมาณ ประมาณสี่เดือน ไปแอบบ้าน สามีที่ปักใต้นะ นั่งรถไฟแล้ว สมัยนั้นนั่งรถไฟเนาะ ใครรับก็ใครรับเมาหัวกับเมาหัวนะ รับไปรับไป ไอ้ ยาดมหล่นหายไปในหมดต้องไปซื้อยาดมใหม่ ถ้าจะเป็นตอนต้องเวลาจะเป็นเวลา เดินไกลๆมาได้นะตอนต้องอ่ะมาหู้เป็นเพราะอย่าง น่าจะมืด แต่ก็แบบเป็นลมนะแต่เขารู้สึก รู้สึกว่าตาลายแต่อย่างต้องนั่งลง ถ้านั่งลงก็จะดีขึ้นอ่ะ ไปเดินกาดเนาะก็มาหู้เอ้าว่าทำไมเขายังเป็นรู้สึก ตาลืมตาลาย เพราะหาที่นั่งพัก เดินกาดมาถึงรอบอ่ะ พอได้เวลาช่วงที่ ส่วนตอนที่อันลูกคนแรกนี่ไม่ได้ไปฝากหมอพิเศษเนาะ ไปฝากอยู่โรงพยาบาล ก็จะมี หมู่นักเรียนพยาบาลนะเปิ่นจะมา เรียนในการค้ำต่อค้ำอย่างดูเนาะเป็นค้ำเมินหรอออนไง ไอ้เขาก็นอนหงายเมินก็จะได้นะ <coughs> หน้ามืดเหมือนกันนะ เลือดมันเป็นเรื่องเลี่ยงสมองมาได้ไม่ได้เนาะมันเป็นบางคนมันก็แบบเป็นอย่างคนเป็นนอนหงายก็เป็นอย่างนะ เป็นทั้งสองคนเลยเนาะ ไปการเนี่ยต้องหาที่นั่ง นั่งไหนก็ได้ ดีมันหน้ามืดแบบทันทีทันใดเขาโหตัวเขาก็นั่งอย่างนั้น เวลา ไปตรวจครรภ์ ละอ่อนมันตรวจเหมือนน้องหมูนักเรียนพยาบาลอ่ะมันก็ต้องใจเวลาเนาะพอละอ่อนใหม่ เขาก็นอนหงายเหมือนได้เนาะโอ้จะจะอันต้องเอายาดมมาดมนะแล้วก็ต้องนอนตะแคงสักพักก่อนแล้วก็ถึงกลับมานอนหงายได้แต่พอคนที่สองก็อัน ฝากพิเศษกับหมอเนาะคลินิกเนาะหมอเพิ่นก็ตรวจกับเยอะนะบ่ทันได้เมาบ่ทันได้หน้ามืด <laughs> หมอเพิ่น คำมนคำนี้เพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะแต่ละอ่อนนักเรียนพยาบาลมัน มันเปลี่ยนกันหลายคนเนาะ อีกคนคำเทศอีกคนต้องมาคำเอง ถ้าเป็นคนแบบเนี้ยคือ แกโดนฮ้อนๆอากาศฮ้อนมืดฮ้อนนักจะได้ได้นะ ถึงบ่ตอนบ่ต้องก็จังละ เวลาเขาไปแต่ก่อนอยู่บ้านนอกเนาะ มันก็บอกกับแม่ตอนนี้ เวลาไปเจอมันไปสวนไปนะ ไปตรงเนี่ย เนี่ยเขาไปอยู่กลางแดดมืดๆเนี่ยเอาละ ถ้าไปนอนพักสักกำหนึ่งก็จะหายก็กลับมาทำงานได้ เป็นประจำอะ ที่อย่างอี้เขากินอย่างน้อยกับตุ้ยนะ ที่ต้องต้องอย่างกับตุ้ย จำได้ ต้องลูกคนที่สองเนี่ย น้ำหนักกว่าขึ้นเลย ใกล้คลอดนะ มันจะได้มันก็อยู่เตาเดิม แต่คลอดออกมาแบบ เกินสามพันเหมือนกันนะสามกิโลเหมือนกันนะ หนักสามโลกว่าถึงสองคนอะ แต่เวลาเดินไปไหนไม่ได้นี่กะจ้อง ถ้าเป็นคนที่เป็นแบบว่าอยู่ๆกับเป็นล้มน่าจะอันตรายนะเนาะ อยู่ๆกับวูบไปเลยนะ มันจะมีนะบางคนที่เป็น อยู่ๆกับวูบเลยอะ ล้มลงไปเลยเนี่ย แต่นี่จะมาเป็นอย่างนั้น หูตัว คนที่จะเป็นก็ มันรู้สึกหรอก ตาลายๆอะดาวออกเต็มเลย <laughs> ต้องนั่ง ถ้านั่งแล้วก็เพลงชั่ว ถ้ายังเดินต่อนี่มันได้ ถ้าจะล้มแน่ถ้าเดินต่อเนี่ย เห็นบางคนเป็น อยู่เป็นล้มเป็นนั่นนอกเป็น แบบ บ่ตั้งได้ตั้งตัว อยู่ๆก็หงายไปเลย กินเพลินหลายนาทีแล้วกัน กินเพลินโม่โม่โม่เพลิน ไปอิ่มกัน <coughs> เผ็ด จิ้มแบบเผ็ดแบบแซ่บใส่ทั้งขิงใส่ทั้งถั่วนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะจ๊ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันทุกวันนะจ๊ะเนาะก็จะเป็นกำลังใจกันตลอดไปขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้าขอบคุณเจ้า